วัสดีค่ะทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้ก็พาทุกคนมาซักผ้าอีกแล้วนะคะทุกคนเออ เออเพิ่งจะซักไปวันเสาร์นะคะวันศุกร์ซักอีกแล้วนะเพราะว่า กางเกงเมลีน่าไม่พอใส่นะคะวันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังนะคะปัญหาแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงที่เราได้เจอมานะมันเป็นยังไงตลอดระยะเวลาที่เราคุยกับพ่อเขามาสองปี แล้วก็มาแต่งงานอยู่ในอเมริกาสี่ปีนะคะเออว่ามันเป็นยังไงนะคะอ่ะ หลายๆคนอาจจะได้ฟังเล่ามาแล้วนะคะถ้าใครอยากฟังก็ ไปไปไล่ดูย้อนหลังนะคะว่าปัญหาของแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงเป็นยังไงนะคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเมียฝรั่งแล้วสามีของโรสมีลูกติดแล้วอายุของลูกเลี้ยงเนี่ยใกล้ๆกับเรานะคะอ่ะตัวนี้ นะ หลายๆคนที่ได้ดูคลิปโรสไปแล้วนะคะที่โรสเล่าไปเนาะหลายๆคนบอกโอ้ดีใจดีใจจังที่ แม่ของสามีแล้วก็ลูกของสามีเข้ากับเราได้ตัวเนี้ยกว่าเราจะเข้ากันได้หลายๆคนก็มองประเด็นว่าอาจจะเป็นเมลิน่านะ หรืออาจจะเป็น ที่โรสเป็นคนใจเย็นนะตัวนี้ ก็อาจจะมีส่วนแต่ส่วนมากคือพ่อเขานะอ่าทำไมถึงเป็นพ่อเขานะคะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะอ่าหลายๆคนที่เจอปัญหาคล้ายๆกันกับโรสโรสอาจจะแชร์ไว้เป็นประสบการณ์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เจอปัญหาคล้ายๆกับโรสแล้วได้นำไปแก้ตัวนี้นะคะอ่าหนึ่งนะคะที่โรสได้เจอกับลูกสาวของ สามีแล้วก็แม่ของสามีที่เขาไม่เปิดประตูต้อนรับเราเลยตั้งแต่เรายังไม่ได้เหยียบเข้ามาในอเมริกานะก็มีปัญหาหลายๆครั้ง ปัญหากับลูกเลี้ยงตรงที่ว่า เขาไม่เคยมาพูดกับเราหรอกแต่เขาจะไปพูดกล่อมพ่อเขาพูดกรอกหูพ่อเขาเพราะเวลาพ่อเขาคุยโทรศัพท์เขาจะเปิดลำโพงให้เราฟังตัวนี้เนาะว่าเราเป็นผู้หญิงขายบริการบ้างมาแต่งกับพ่อเขาเพื่อหวังเอาสมบัติพ่อเขาแล้วก็ไปหาคนอื่นหน้าตาเขาสะสวยหุ่นดี อ่าเขาอาจจะไป กับคนอื่นเขาอาจจะทิ้งเธออ่าสารพัด จาก จาก ลูกพี่ลูกน้องเขาก็คือ ลูกสาวของพี่ชายเสี่ยมเขานะว่าเนี่ย พ่อของฉันก็แต่งงานกับคนฟิลิปปินส์ คนฟิลิปปินส์ก็เนี่ยเอาพ่อแม่เอาลูกเข้ามาอยู่แล้วฉันก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านฉันก็ต้องหนีออกไปอยู่ที่อื่นอย่างนี้นะคะอาจจะเป็นแบบปัญหานี้นะคะที่เขาเสี่ยมกันเสี่ยมกันไปเสี่ยมกันมานะคะแล้วก็คนไทยที่ทำงานอยู่กับลูกพี่ลูกน้อง ของ ลูกสาวสามีนะคะก็บอกว่าผู้หญิงไทยทุกคนอ่ะที่อยู่ทางโซนอีสานเป็นกะหรี่หมดทุกคนนะคะเออคือตรงเนี้ยคือมันผิดมากเลยนะแล้วแบบว่าเราต้องมาฝ่าฟันเออมาทำให้เขาเห็นมันก็ดีไปอีกอย่างนะคะทุกคนเออตรงเนี้ยนะแล้วแบบ เขาก็ได้เสี้ยมมาจากทางน้องสาวสามี ทางย่าทางยายทางแม่ของเขานะ คือสามีของโรสนี่รับไว้หมดนะคะ เพื่อไม่ให้มาปะทะกับเรา แต่มันก็ปะทะกับเราอยู่ดี เพราะว่าเราได้ยินเสียงจากโทรศัพท์ใช่ไหมเออแต่ละคนพูดคือแบบว่าในทำนองที่แบบว่า เราเป็นผู้หญิงขายตัวเป็นผู้หญิงขายบริการสามีเลยถามไปว่า ผู้หญิงขายบริการในอเมริกาไม่มีหรือไง พวกเธออย่าทำเป็นหูหนวกตาบอดกันเลย มันมีทุกที่มันมีทุกประเทศ ในอเมริกายิ่งเยอะ ถ้าฉันไม่รักผู้หญิงคนนี้จริงอ่ะ ฉันไม่เอาผู้หญิงคนนี้มาหรอกอ่าตัวนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ทุกคน ต่อต้าน พอต่อต้านแล้วนะคะ สามีก็เลยบอกว่า พวกเธอไม่ต้อนรับเมียฉัน ก็เท่ากับพวกเธอไม่ต้อนรับฉัน ไม่เป็นไร ไม่ต้องโทรมา แล้วฉันก็จะไม่ไปหาพวกเธอ จบ เออ เมียฉันไม่เคยมีปัญหาอะไรกับพวกเธอนะ เขาอยู่ของเขาเฉยๆ เขาไม่เคยมีปัญหาอะไรกับพวกเธอ พวกเธอมีแต่โทรมา มีแต่ปัญหา เราอยากอยู่กันแค่สองคน เราไม่ต้องการคนนอก ไม่ต้อนรับเมียฉันไม่เป็นไร ต่างคนต่างอยู่ แล้วไม่ต้องโทรมาอีก เออ ตรงนี้นะ เออ หลังจากนั้นนะคะ สามีป่วยนะ เอิ่ม แล้วลูกก็ไม่มา ลูกก็พูดแทงใจดำว่าให้ซื้อตั๋วเครื่องบินมา จะไม่ขับรถไปหรอก เอ่อ สองครั้งสองครานะคะ ที่เขาได้รู้ว่าพ่อเขาป่วยแต่เขาไม่มานะ หลังจากที่ไปงานศพของน้องสาว วันนั้นล่ะค่ะ วันที่ได้เคลียร์นะคะ อ่ะ วันที่ได้เคลียร์ วันที่ได้คุย วันที่ได้เห็น วันที่เราเนี่ยแหละ ได้รู้ความจริงนะ ว่า อ่า แม่เลี้ยงเนี่ยบอกว่า พาเมียเธอมาหาฉันนะ ฉันอยากเห็นหน้าเมียเธอ อ่ะ สามีบอกว่า เธอไม่ให้เมียฉันเข้าบ้านเธอ แล้วทำไมเธออยากให้ฉัน ฉันพาเข้าไป เออ เขาบอกว่า ตอนเนี้ย ฉันอยากเห็นเขาว่าเขาเป็นอย่างที่ลูกเธอพูดหรือเปล่า เออ อ่า แกก็เลยบอกว่า ลูกฉันพูดอะไร น้องสาวฉันพูดอะไร พามาเถอะ วันนั้นเธอจะรู้เอง อ่ะ ก็พาไป พาไปครั้งแรก ไอ้เราก็เกรงเนาะ ไอ้เราก็อึดอัด เราก็เกรง เออ เขาก็ถามว่าเธอเป็นยังไงอะไรมั่ง อ่า เขาถามสามีว่าเธอพูด อ่า เขาพูดภาษาไม่ได้เหรอ พูดได้ เขาฟังออก แล้วทีนี้เขาบอกว่าเนี่ย เพื่อนฉันเนี่ย เออ เขามีคนไทยนะ แต่ว่าคนไทยคนเนี้ยเป็นผู้หญิงขายบริการ ไม่ทำมาหากินเลย แต่ลูกชายเขาไปแต่งเอามา แล้วเขาก็ไม่ทำมาหากินยันทุกวันเนี้ย ฉันเวลาฉันไปบ้านเขาเนี่ย ฉันก็ไปเห็นเขานั่งแบบแต่งตัวทาลิปทาปาก ลูกเขาก็กำลังโตๆกันนะเนาะ ลูกหลานเขากำลังโตๆกันอย่างเงี้ยนะ ก็ไปแต่งตัวอ่อยเขาอย่างเงี้ย อืม แล้วก็เห็นตัวเราเนี่ยนะ แต่งตัวไปแบบ กระโปรงถึงตาตุ่มเลยนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็เสื้อแขนยาวนะคะ คือแบบไม่ให้คุณเห็นขาฉันอะไม่ให้คุณเห็นแขนฉันอะคุณเห็นแค่อ่ะเห็นแค่ตาฉันอะฉันก็ปิดแมสไปด้วยนะคะเออหลังจากนั้นเขาก็มองนะคะ ก็นั่งอยู่เป็นชั่วโมงเขาก็สังเกตเราเนาะเออว่าเราเป็นผู้หญิงอย่างที่หลายๆคนคิดไหมอืมหลังจากนั้นก็บอกว่าพรุ่งนี้พามาอีกนะอ่าสามีบอกพรุ่งอ่าทำไมพามาอีก วันนี้ยังไม่พอหรอไม่พรุ่งนี้พามาอีก ฉันชอบเขาเออหลังจากนั้นเขาก็พามาอีกนะคะ แต่เช้าตื่นเช้ามาก็พามาแต่เช้าไอ้เราก็มานะคะไอ้เราก็เริ่มแบบเริ่มเริ่มจะชินกับเขาแล้วนะคะเออเริ่มจะชินกับเขาเขาพูดอะไรมาเออเราก็ตอบพอตอบพอได้คุยกับเขานะคะเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าไอ้ฉันขอโทษนะ ที่ฉันมองเธอผิดไป ที่ฉันเชื่ออ่าหลาน เชื่อน้องสาวของสามีเธอ ที่กรอกหูฉันทั้งๆที่ไม่ได้เจอกับเธอ ฉันขอโทษนะ แล้วเขาก็กอดเขาบอกว่าฉันรักเธอ ฉันรู้สึกว่า เธอนี่ใจกว้าง มีน้ำใจใจดี ดูแลลูกชายฉันในยามที่เขาป่วยเออสามีเล่าให้ฟังนะคะ อืมเขาบอกว่า ถ้าเป็นผู้หญิงแบบนี้ในอเมริกาหายากมาก ไม่มีแบบนี้ อืมแทบจะไม่มีเลยนะคะ ถ้าเธอไม่มีเงินให้เขาเขาก็ไม่อยู่นะเขาก็เลยพูดขึ้นมาเขาบอกว่าฉันรักเธอมาก เออ ตรงนี้แหละ สามีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันถามอะไรหน่อยว่า ลูกฉันมาพูดอะไรให้เธอฟัง เขาบอกว่าลูกเธอมาพูดให้ฉันฟังว่าเมียเธอเป็นแบบนี้แบบนี้คือพูดแต่ด้านลบ ไม่เคยบวก ไม่เคยชมเมียเธอเลย จนฉันได้มาเห็นกับตาฉันเอง ฉันถึงบอกว่าลูกเธออิจฉาเมียเธอ ตรงนี้นะคะ สามีก็เลยเงียบ อืมสามีก็อึ้งไปเลยนะคะ เงียบ แต่ไม่บอกว่าถ้าถ้าเป็นน้องฉันอะฉันเชื่อ แต่ถ้าเป็นลูกฉันอะทำไมเขาต้องเป็นคนแบบนี้ แม่ก็เลยบอกว่า เนี่ยแหละ ลูกของเธอ อืม ตรงนั้นนะคะ หลังจากที่แบบ อ่า วันวันที่เราไปฝังศพนะ ก็มียายของลูกสาวสามีนะเขามา เขาอยากมา respect เรื่องของเรื่องเขาอยากมาขอโทษเรา เขาไม่ได้อยากมาตรงนั้นนะเขาอยากมาขอโทษเราเพราะเขาเห็นเราปุ๊บเขาเขาแบบอึ้งอยู่ในรถอ่ะเขาเห็นเราเขาอึ้งแบบนี้ในรถแล้วเขาก็แบบว่าเขารีบเตือนเราแล้วพยายามจะมาตีสนิทคุยกับเราให้ได้อย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าทางอ่าทางแม่สามีมาดึงเราไป ทางพี่สาวสามีมาดึงเราไป ทางลุงสามีมาดึงเราไปอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาใกล้เราพอวันนั้นเขาได้เข้ามาใกล้เราอ่าแม่ของสามีก็เลยบอกว่าทำไมเขาไปยืนอยู่ข้างเธอ เธอมีอะไรมีปัญหากับเขาหรือเปล่า เธอรู้จักเขาไหมบอกไม่รู้จัก เออ บอกไม่รู้จัก แล้วก็เขามาคุยอะไรกับเธอ เขาบอกอะไรเธอ เขาบอกว่าเขาขอโทษ ที่เขาเชื่อหลานเขามากเกินไป แล้วหลานเขาน่ะพูดในแนวลบของเธอ ฉันเห็นเธอแล้วว่าเธอไม่ใช่อย่างที่หลานสาวฉันพูดเลยแม้แต่น้อย ฉันอยากจะมาขอโทษเธอให้เธออโหสิกรรมให้ฉัน แล้วทีนี้แม่แม่ก็เลยบอกว่า ฉันว่าแล้วเชียว มันไม่ได้พูดแค่คนเดียว สามีโกรธมาก สามีโกรธมากๆ ว่าทำไมลูกถึงเอาเมียของเขาไปเล่าให้ยายฟัง ไปเล่าให้แม่เขาฟัง ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ เขาเขาโกรธลูกเขามาก แล้วลูกเขาถามว่าคำหนึ่ง เขาไปหาที่โรงแรมเขาถามว่า อ่า ถ้าเกิดว่าเธอตายไปเหมือนน้องเธอเนี่ย เธอจะให้ใครทำศพ เขาบอกว่าให้เมียฉันทำศพ ฉันสั่งเสียเมียฉันไว้หมดแล้ว เมียฉันจะรู้จะเห็นทุกอย่าง แล้ว อ่า ประกันเมียฉันถือไว้คนเดียว แล้วถึงเวลานั้นประกันก็จะโทรตามเมียฉันให้มาทำศพฉันเอง เธอไม่ต้องห่วง ถ้าเมียฉันไม่ทำ เธอไม่ทำ ก็ให้ อ่า พี่ชายฉันทำ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่คือเงินประกันเมียฉันได้คนเดียว เขาก็เลยเงียบ เขาเงียบไปเลยนะคะ เออ พอ พอ พอเรารู้แบบนี้เราก็เลยไปบอกสามีว่า เธอ เธอไปทำประกันใหม่นะ โทรไปหาประกันนะ อย่าให้ฉันได้คนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เธอต้องแบ่งให้กับเมลิน่า แบ่งให้กับลูกเธอด้วยเท่าๆกันนะ เธอจะแบ่งให้เท่าไหร่ก็เรื่องของเธอ แต่แบ่งนะ แต่พอถึงเวลานั้น ถ้าเธอเสียชีวิตจริงๆนะ ฉันไม่ได้แช่งเธอ เดี๋ยวลูกเธอจะต้องมาฟ้องฉัน ขึ้นศาล แล้วเงินจะต้องไปจ่ายให้ทนาย จากที่จะได้ใช้เงินกันกับไม่ได้ใช้เงินกัน เออ แกกลับมาแกก็เลยไป อ่า โทรบอก อ่า ประกันชีวิตเปลี่ยน แล้วประกันชีวิตก็เลยให้เข้าไปในเว็บไซต์เพื่อที่ไปทำการเปลี่ยนเองตรงนี้นะคะ อ่า หลังจากนั้นสามีก็เลยเอามาให้เราดูว่า เออ เราได้เท่านี้นะ ลูกสองคนได้เท่านี้เท่าๆกัน เธอโอเคไหม เธอ happy ไหม เออ เราก็บอกว่า happy อ่ะ เราได้เห็นใบนั้นก่อนที่เราจะยื่นสิบปีตรงนี้นะคะ เขาเอามาให้เราดู เขาถามว่า happy ใช่ไหม เออ happy อ่า ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วใช่ไหม ไม่ ไม่ต้อง เออ จะได้ไม่มีปัญหากัน ตัวนี้นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นลูกสาวเรามาถึงบ้านเนาะ ลูกสาวก็โทรมา มาขอให้เราอโหสิกรรมให้ เพราะว่ายายเขาบอกว่า ยายชี้หน้าเขาเลยนะ ยายเขาอะหลังจากที่กอดเราเสร็จ เขาเห็นนะว่ายายเขาน่ะกอดเรา เอาพูดกับเรา ยายเขาชี้หน้า ยายเขาบอกว่า เธอต้องมาคุยกับฉัน มาคุยมาคุย เธอต้องมาคุยกับฉัน หลังจากงานนี้เสร็จมาคุยกับฉัน ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ เออ หลังจากนั้นยายเขาก็ไป ยายเขาก็บอกว่าฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันเชื่อหลานฉันมากเกินไป ต่อไปนี้ฉันจะไม่ยุ่ง วุ่นวายอะไรกับครอบครัวเธอ จะไม่พูดกรอกหูหลานฉัน จะไม่คิดในทางที่ไม่ดี สามีเธอเขารักเธอเขาแต่งงานเธอ อ่ะเธอไม่ใช่ผู้หญิงอย่างที่หลานฉันพูด เดี๋ยวฉันจะไปสอนหลานฉันเอง เขาบอกอย่างนี้นะ เออ เราก็ เออ เออ คืองงอ่ะทุกคน เออ คือเรางง เราไม่รู้จักเขาเลย เราไม่เคยเจอหน้าเขาเลยอ่ะ ทำไมเขาพูดกับเราแบบนี้ ทำไมเขามาบอกเราแบบนี้วะ เออ สามีบอกว่าแม่เขาน่ะ ดูดวงเป็นนะ ดูไพ่ยิปซีเหมือนเธอเนี่ยแหละ เออ เออ เขา เธอ เธออยากดูไพ่ยิปซี อ่า อดีตแม่ยายฉันก็ดูไพ่ยิปซี เขาอาจจะดูเธอได้ เออ ตรงนี้เขาก็เลยพูด พูดแย่นะ ลูกเลี้ยงก็เลยโทรมาให้เราขออโหสิกรรม สามีก็ถามว่า เธอคิดไม่ดีกับเมียฉันเหรอ เธอเอาเมียฉันไปพูด ให้แบบคนนอกฟังเหรอ เออ เขาก็บอกว่า ฉันก็ไม่คิดว่า อ่า มันจะเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนั้น แล้ว อ่า ฉันก็ไม่คิดว่าย่าจะบอกเมียเธอ แล้วยายฉันจะบอกเมียเธอ แล้วทีเนี้ย อ่า สามีก็เลยบอกว่า บอกเราเนี่ยนะว่า ไม่ต้องอโหสิกรรมให้มัน แล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรนะ ถ้าเมียเธอจะไม่อโหสิกรรมให้ฉัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก เพราะเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฉันพยายามพูดใส่ร้ายป้ายสีเขาสารพัด ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเขาไม่อโหสิกรรมให้ฉันก็ไม่เป็นไร อืม อ่า หลังจากนั้นก็ได้คุยกับแฟนวันหนึ่ง แฟนบอกว่า ฉันไม่อยากให้เธออโหสิกรรมให้เขานะ ถ้าเขาเป็นเด็กแบบนี้ ฉันไม่อยากเลย อ่า ก็เลยบอกว่า ถ้ามันไม่อโหสิกรรมให้กันแล้วมันจะจบไหม เอ่อ ถ้าอโหสิกรรมให้กันไปแล้ว ถ้าเขายังทำอีก เออ อันเนี้ยก็พอหน้าแบบยึดไว้ไม่ไม่อโหสิกรรมให้ เราก็เลยบอกว่าฝากเขาไปว่าเราอโหสิกรรมให้ รู้ไหม สามีโทรไปเลยนะวันนั้นว่า เมียฉันอโหสิกรรมให้เธอ แต่อย่าทำอีก ถ้าทำครั้งที่สอง เมียฉันจะไม่มีทางอโหสิกรรมให้เธอเด็ดขาด เธอเข้าใจนะว่า เมียฉันไม่รู้จักเธอ เธอไม่รู้จักเมียฉัน แล้วเธอพยายามพูดใส่ร้ายป้ายสีเมียฉันตั้งแต่เมียฉันยังไม่เหยียบเข้าอเมริกา ถ้าเมียฉันพูดใส่เธอแบบนี้ เธอจะมีความรู้สึกยังไง ให้นึกถึงใจของเมียฉันและใจของเธอ ถ้าโดนในกรณีแบบเดียวกัน เธอจะมีความรู้สึกยังไง เขาบอกว่าเขาขอโทษ เขาบอกว่าเขาสำนึกผิด เขาจะไม่ทำ อืม หลังจากนั้น เขาก็ไม่ทำจริงๆนะทุกคน เขาพยายามที่จะถามว่าเธอเป็นยังไง อะไรดีไหม สบายดีไหม เอ่อ แล้วก็สามีก็ไปพูดนะต่อหน้าพี่ชายเขานะว่า เขาป่วยสองครั้ง ครั้งที่สามนี่คือเกือบตาย ครั้งที่สามคือเมลีน่าเก้าเดือนนะอ่าแล้วเมียฉันเนี่ยขับรถพาไปหาหมออ่าไปส่งที่ห้องฉุกเฉิน แล้วเมียฉันกับลูกก็พากันขับรถกลับมาพี่ชายว่าทำไมเธอไม่โทรบอกฉันฉันจะได้ไป เขาบอกว่าถ้าฉันโทรบอกเธอเธอจะมาทันไหมล่ะเธออยู่阿拉斯ก้า เออเธอทำงานอยู่ที่阿拉斯ก้าเธอจะมาทันไหม อ่าตรงนี้นะคะ เมียฉันก็เลยพาไป เมียฉันก็ไปรับ แล้วเมียฉันก็ ดูฉันทุกอย่างตั้งแต่ฉันป่วย สี่ครั้งอยู่ที่นี่เมียฉันดูแลตลอด ลูกเขาได้ยินแบบนั้นทุกคน ลูกเขาถึงกับน้ำตาคลอ อืมลูกเขาก็เลยบอกว่าฉันรักเธอนะอ่าฉันรักเธอมาก แต่ตอนนั้นน่ะฉันอยู่ในแบบว่าสภาวะที่โดนเสี้ยมอ่ะเออสภาวะที่แบบคนนั้นเสี้ยมทีคนนี้เสี้ยมทีอ่ะเออคือแบบว่า อ่าไม่ไม่ไม่เชื่อในแบบ ความรู้สึกของของเมียพ่ออย่างเงี้ยนะกลัวโดนทิ้งอะไรแบบประมาณเนี้ยคือแบบจะเอาชนะพ่อให้ได้จะเอาชนะเราให้ได้ แล้ว พี่ชายเขาก็เลยบอกว่าแล้วเธอบอกลูกไหม บอกแต่เขาไม่มาเออเขาก็เลยเขาก็เลยเงียบนะเขาก็อึ้งกิมกี่เลยล่ะแล้วแบบว่า อ่า คือแบบ ลูกพี่ลูกน้องเขานะนะก็คือลูกสาวของพี่ชายเนาะ เขาก็เลยกลืนน้ำลายอึกแบบอึกใหญ่เลยนะคะเออคือเขาได้ยินแบบนี้ แล้วทีนี้เขาก็เลยมาจับ จับจับไหล่เราเขาบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงดีจริงๆนะเออฉันไม่เคยฉันไม่เคยเห็นแบบนี้นะแล้วทีนี้ลูกสาวเขาก็เลยอ่ามากอดพ่อเขาอืมเขาก็หันมาบอกแล้วว่าเขา ขอบคุณอืมเขาขอบคุณที่ดูแลพ่อเขาที่อยู่ข้างพ่อเขาไม่เคยทิ้งพ่อเขาตรงนี้นะ หลังจากนั้นพ่อเขาก็เลยบอกให้เขาเนี่ยไป ซื้อที่ซื้อทางได้แล้ว เพราะว่าเขาอายุมากแล้ว ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในอเมริกาเขาไม่สามารถที่จะช่วย support ลูกเขาได้นะเขาก็บอกลูกเขาอย่างนี้ลูกเขาบอกว่าไม่ ถ้าเธอไปอยู่ที่ไหนฉันก็จะไปอยู่กับเธอด้วยอ่าตรงนี้นะคะเขาก็พยายามที่จะเข้าหาเมลีน่านะ พยายามที่จะเข้าหา เพราะว่าเขาคือสายเลือดเดียวกัน แต่คือว่าเมลีน่าไม่เข้าหาเขาเลยนะคะเราก็เลยบอกว่าทำใจแล้วก็ใจเย็นๆ เพราะว่า เธอไม่ได้มาหาเขาในตอนที่เขาเกิด หรือในแบบ special day ของเขา เธอไม่เคยมา แล้วเธอก็ไม่เคยคุยกับเขา แล้วตอนเนี้ยเขาเนี่ยขวบกว่าแล้ว เขารู้ ว่าอะไร เธอต้อง ทำใจในส่วนตรงนั้น ในส่วนที่เธอแบบเคยพลั้ง แล้วเธอก็ต้องพยายามแบบ ทำตัวเข้าหาเขา อ่ะพยายามโทรมาแล้วก็พยายามคุยกับเขา เขาอาจจะ คุยกับเธอก็ได้แต่สำหรับฉันน่ะที่เธอมองแย่ๆว่าฉันจะไม่ให้เธอคุยกับลูกฉันอย่างนี้อย่างนี้ฉันไม่เคยมีในหัวสมองฉันเลย ฉันรู้ว่าเธอสายเลือดเดียวกัน เธออายุห่างกันเธออยากจะให้น้องเรียกเธอยังไงก็ได้ฉันไม่สน แต่ถ้าเธออยากจะดีกับลูกฉันก็ขอให้ดีให้ตลอดรอดฝั่ง แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเธอทำผิดพลาดฉันจะไม่ให้เธอแตะลูกฉันเลย เราก็บอกเขาไปอย่างนี้เนาะ เธอคงจะเข้าใจนะ ในหัวอกคนเป็นแม่ เธอก็เคยเลี้ยงน้องเธอมา แล้วแม่เธอ เขาก็มีความรู้สึกนั้นเหมือนกับฉัน อ่ะเขาก็เลยไม่พูดอะไรนะคะเขาก็พยายามที่จะคุยกับเมลิน่านะคะส่วนที่ทำให้เขาแบบเปลี่ยนไปคือการที่เขาได้มองเห็นเรานานๆนะคะอ่ะการที่เขาแบบได้เห็นอยู่กับพ่อเขานานๆได้เห็นในช่วงที่แบบว่า อ่ะพ่อเขาป่วยอย่างนี้นะคะอ่ะคือคนอเมริกันเขาจะมองว่าในยามที่ป่วยน่ะ เป็นอะไรที่สำคัญมาก อยู่กับเขาตลอดไม่เคยทอดทิ้งเขาเขาจะมองแบบเป็นคู่ชีวิตที่ที่ยาวนานนะคะแต่ถ้าเกิดว่าป่วยแล้วไม่มาหาไม่ดูดำดูดี ออกไป กับเพื่อนอย่างงู้นอย่างนี้ทิ้งผัวให้นอนป่วยที่บ้านอันนี้คือระยะไม่ยาวนานนะคะตรงนี้เนาะเขาเขาจะมองในทางที่กลับกันนะคะตัวเราก็เลยไม่ได้สนใจตรงนั้นนะคะเพราะว่าเรารักพ่อเขานะเราไม่ได้มาเพื่อจะหวังปอกลอกพ่อเขาตรงนี้นะคะเขาก็เห็นเห็นในส่วนตรงนี้นะคะแต่ว่าเขาจะเชื่อใจเรากี่เปอร์เซ็นต์อันนั้นเราไม่ได้สนนะคะเราสนแค่ว่าณวันนี้เราอยู่กับพ่อเขานะคะเออเรามีความสุขอยู่กับพ่อเขานะเราได้ดูแลพ่อเขาพ่อเขาได้ดูแลเราตัวนี้นะคะแต่สิ่งที่สำคัญเลยที่รถได้ปลื้มสามีรถมากคือสามีรถปกป้องรถตลอดตรงนี้นะจากผู้คนรอบข้างนะคะ พี่น้องเขาพ่อแม่พี่น้องเขานี่คือบอกรักเราทุกคนนะคะอ่ะตรงนี้ยังไงแล้วก็ อ่า ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนถ้าใครเจอปัญหาแบบเดียวกันโรสนะคะขอให้คุณทำใจขอให้คุณใจเย็นๆอยู่กับผัวคุณนะคะนะคะเออคุณไม่ได้ไปอยู่กับเขาหรอกคุณอยู่กับผัวคุณนะคะใจคุณต้องอยู่กับผัวคุณนะคะอ่ะสามีคุณจะปกป้องคุณตลอดนะคะอ่ะตัวนี้เนาะ อ่ะมันจะทำให้คุณแบบ แบบอุ่นอยู่เสมอนะคะเหมือนเขาแบบว่า <laughs> เออสามีเป็นหมวกกันน็อกนะคะที่แบบโคหัวให้เราอยู่ประมาณนี้นะคะอ่ะสำหรับตัวตัวรถรถคิดแบบนั้นนะคะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ เอ่อ เขาก็ยอมรับเรานะ เอ่อ ยอมรับเราได้นะคะ เพราะว่าเราไม่จุ้นกับเขา เราไม่เคยส่งข้อความไปจุ้นหรือแบบเขาจะมาแอดเฟซเรามาสืบหานู่นหานี่ เราไม่โพสต์ซี้ซั้ว แล้วเราไม่โพสต์ด่าใครซี้ซั้ว เราไม่โพสต์เหน็บแนบแนมใครนะคะ เราจะโพสต์แต่ครอบครัวเรา เราจะโพสต์แต่ ลูกเรา โพสต์ แต่ ในวันที่ special เราจะไม่โพสต์อะไรที่แบบว่าเลอะเทอะตัวนี้นะคะในเฟซเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้รถด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเนาะ วันนี้รถก็มาแชร์ในส่วนแม่เลี้ยงของลูกเลี้ยงนะคะว่า มันเป็นยังไงนะคะ กว่าเขาจะยอมรับเราได้มันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ มันก็เหมือนเรานะคะ กว่าเราจะยอมรับใคร มันก็ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันใช่ไหม คิดถึงใจเขาใจเรานะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ